สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับครัวไอ้สงมาละ ก็วันนี้เรามาเนี่ยในเมนูยำจิ้นไก่ครับผมจิ้ม อืม ฮ้อน เรียบร้อยครับเดี๋ยวเจอกันในสตูเลย
โอ้ย ตามหามานานเมนูนี้
เฮ้ยอันนี้ดู โอ้
อาหารเหนือมาเลยอะ เหมือนเขาเรียกว่าซั่วไก่ปะยำไก่ปะยำจิ้นไก่
อ่า อ่า
ยำจิ้นไก่ก็คือวิธีทำก็คือเอาไก่บ้านไปต้มใส่ข่าตะไคร้พอไก่เปื่อยแล้วฉีกออกมาเอากระดูกออกแล้วเอาเนี่ยเข้าไปต้มอีกทีแล้ว
อ่าถ้าบ้านเราเรียกยำจิ้นไก่ เออ
โหคุณรู้เยอะเนี่ย
ก็ใส่ ใส่พริกอ่าทางเหนือเขาเรียกว่าอะไรพริกขั่ว
เชี่ย
พริกเอ่อไม่ใช่แบบพริกใส่พวกอ่าเม็ดอะไรมะแขวน
เฮ้ย
มะแขวนแล้วก็แบบใส่ผักชีแล้วก็ใส่ผักแพรวเข้าไป
มาแควน อันนี้ของคุณไหมเนี่ย
อธิบายละเอียดนะ
เหมือนทำมาเองเลยเนี่ย
แปลกๆนะโอ่งแปลกๆนะอธิบายละเอียดอยู่เหมือนกัน
ผมจะไปที่หนังไก่กันเลยกึดแน่นอนนี่เห็นไหมไก่บ้านลงไปต้ม
เชี่ยโคตรน่ากินอ่ะ
แล้วค่อยฉีกออกมา
เฮ้ยนี่น่ากินมากๆเลยเนี่ย
อุ้ยน้ำลายสอ
น้ำลายสอเลย
โอ้อยู่
เผ็ดนี่มามาปลายๆกลางๆไม่เผ็ดมากออกเค็มๆนัวๆแล้วก็หอมผักแพรวผักแพรวนี่กระโดดขึ้นมาเลย
มาไปไปกลาง อ่าผักแพรว
เชี่ยโคตรดีอ่ะอันนี้โคตรดีอ่ะ
อร่อยมาก คนที่จะทำเมนูนี้ได้นะคือเขาต้องเป็นคนที่เข้าใจรสชาติของมันจริงๆอ่ะถึงจะทำออกมาถึงผมให้คะแนนเนี้ยผมให้สิบผมให้สิบ
ครับพี่ อุ้ย
เฮ้ย
อร่อยจริง
ไม่แต่นี้ต้องให้สิบจริง
ให้สิบ
อันนี้ไม่ต้องให้สิบจริง
ผมให้สิบ